สวัสดีครับ พบกับเป้เช่นเคยนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับ อยู่ที่เสรีไทย 68 แยก1นะครับ วันนี้จัดกระบะตัว Smart Cab นะครับ ตัวสูง Highlander นะครับ ตัวท็อปตัว Z นะครับ เกียร์ manual นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเจอแต่เกียร์ออโต้เยอะใช่ไหมครับ วันนี้จัดเกียร์ manual มาให้แล้ว 6 speed กล้องออปชั่นครบๆนะครับ ใครหากระบะพร้อมใช้นะครับ ตัวยกสูง Smart Cab นะครับ ตัวนี้เกียร์ manual ขับสนุกขับมันนะครับ ใช้งานสะดวกนะครับ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดราคาดีด้วยนะครับ รถปี 16 ออปชั่นครบๆนะครับ ชุดแต่งสวยๆ เป็นตัว X Series นะครับ Smart Cab นะครับกระบะมือ2นะใครหากระบะอยู่นะครับ สีขาวสีนวลๆผ่องๆแบบนี้นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ กระบะสวยพร้อมใช้นะครับ ตัว Highlander ตัวนี้นะครับ แต่งองค์ทรงเครื่องมาเรียบร้อยนะครับ จัด roll bar มาให้ครบๆนะครับ ตัวนี้นะครับสีขาวนะครับรถมือเดียวนะครับ คันนี้นะครับราคานะครับแค่นะครับ389,000 บาทนะงวดผ่อนนะครับ ประวัติดีเครดิตดีนะครับฟรีดาวน์ได้นะครับ อยู่ที่งวดละประมาณ 8,000 บาทนะครับ อันนี้กรณีแบบฟรีดาวน์นะครับ รายได้ 17,000 18,000 ขึ้นไปออกได้ซื้อได้ครับ ใครหากระบะใช้งานอยู่นะครับ เดิมๆแบบนี้สวยๆนะครับ ไม่อยากพลาดกันเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เป้มาลงเลยกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นกระบะได้ว่าเน้นบรรทุกในใช้งานได้นะครับ ใช้งานอเนกประสงค์นะครับ ใครหาอยู่นะ ดูคลิปนี้ให้จบบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวนี้เป้ลงเลยให้ดูนะครับ รถสภาพสวยบอดี้เดิมนะครับโครงสร้างเดิมไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อไม่จมน้ำแน่นอนนะครับ วันนี้ก็จัดโปรมาให้ครับน้ำมันเต็มถังวันวาเลนไทน์นี้นะครับ แล้วก็นะครับรถไม่เกิน 10 ปี แถมบริการฉุกเฉินให้นะครับฟรี 1 ปี และก็ประกันเครื่องเกียร์อีก 1 ปีเหมือนกันนะครับ20,000 โลซ่อมศูนย์เลยนะครับ วันนี้จัดมาให้แล้วนะครับโปรนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เท่านั้นเลยนะครับสำหรับวันวาเลนไทน์นี้นะครับห้ามพลาดนะครับ ส่วนออปชันดีไซน์ต่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับผมบอกเลยนะออปชันที่ได้นะครับจะเป็นออปชันของตัวท็อปนะครับตัวท็อปนะครับจะพิเศษในเรื่องของตัวไฟหน้าจะเป็นแบบ projector lens นะครับรมดำด้านในมาพร้อมกับไฟ daytime ขนาดซาร์มีให้ครบๆซ้ายและขวานะครับ ตัวกระจังหน้าจะเป็นตัวกระจังหน้าแบบสีเทาดำนะครับโลโก้ X Series จะเป็นสีแดงนะครับ ตัวรถนะครับจะมีเรียกว่าเป็นเฉดสีทั้งหมด 3 สี สีเทา สีแดงและสีขาวนะครับ ตัวกระจกต่างๆออปชันนะครับโปร่งซุ้มล้อสภาพเดิมนะครับรถสีสันพิพันธ์สภาพเดิมนะครับโครงสร้างบอดี้เดิมนะโครงสร้างบอดี้เดิมกระจกนะครับเป็นสีโทนเดียวกับตัวรถถูจับเป็นโครเมียม พร้อมกับตัวอัลลอยนะครับจะเป็นโครเมียมกันรอยอย่างนี้มาให้ครบๆแล้วนะครับ ส่วนตัวออปชั่นกระจกนะครับได้เป็นปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าด้วยนะครับ ไม่ใช่พับมือนะครับ ไม่ใช่พับมือนะ กระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ Smart Cab เปิดได้นะครับ Smart Cab เปิดได้นะครับเบาะแถว2ด้านหลังนะครับโปร่งกว้างนั่งสบายๆนะครับเบาะหนาๆนุ่มๆนั่งสบายเลยนะครับ พร้อมกับพิงเอนได้ด้านหลังนะครับ สติกเกอร์แบบนี้บ่งบอกว่าคันนี้ไม่เคยแกะทำสีนะครับ เพราะว่าสติกเกอร์นี้มาจากป้ายแดงนะครับ มาจากป้ายแดงเลยนะครับรถปี 16 นะ แต่บอกกันเลยว่าถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าเดิมไม่เคยแกะไม่เคยชนแน่นอนนะครับหัวนงหัวน็อตโครงสร้างสภาพเดิมบอดี้เดิมสวยนะครับ ตัวถังต่างๆนะครับ เดี๋ยวไปยกให้ดูนะครับยกให้ดูนะ ดูครับเบาะนะครับ สภาพเดิมกริบนะครับ ตัวถังไม่มีน้ำท่วมจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับ ให้ดูเลยนะครับ สภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมนะครับ นี่ครับประแจแม่แรงอยู่ครบตัวถัง body สภาพเดิมสวยเงางามนะครับ ใครที่สนใจนะครับคันนี้ติดต่อหาเป้ได้นะครับ 0947894848 นะครับ X Series เบาะหนังนะครับ X Series ได้เบาะหนังนะครับ ตัวนี้หนังเนี่ยก็คือเดิมจากโรงงานไม่ใช่ว่าสพุมเองนะครับ แล้วก็โครงสร้างนะครับได้สภาพเดิม body เดิมนะครับ สภาพเดิม body เดิมนะครับ ตัวนี้ X Series จะมี roll bar ด้านหลังมาให้นะครับ เรียกว่าตั้งแต่หน้าจรดท้ายเลยนะครับ มี roll bar มาให้ครบๆแบบนี้นะครับ กล้องนะครับมีให้ครบเช่นกันนะครับ กล้องถอยนะครับ พร้อมจอด้านในนะครับก็มีมาให้ครบนะครับ ทะเบียน 2636 นะครับ ทะเบียนเลขคู่นะ ทะเบียนเลขคู่นะครับ ก็เหมาะกับคนที่นะครับมีคู่วันนี้หรือไม่มีคู่ก็ได้นะครับ วันวาเลนไทน์นี้นะครับ ก็สุขสมหวังทุกคนนะครับ แม็กเนอร์นะครับ ก็สภาพเดิมๆนะครับ ไฟเบรกโดยสารมีตรงกลางเป็น LED 4 ดวงนะ ตะเข็บท้ายของเดิมนะครับ นี่ของเดิมนะ ครับตะเข็บท้ายเดิมไม่แตกไม่อ้างไม่ร้าวนะครับ สภาพเดิมไม่มีชนท้ายนะครับ ไฟท้ายจะเป็นแบบ3บล็อกแบบนี้นะครับ ไฟเบรกจะเป็น LED นะครับ ไฟเบรกจะเป็น LED แบบนี้นะครับรถ body เดิมแน่นอนนะครับ body เดิมนะครับ กล้องถอยของแท้เดิมโรงงานกันชนท้ายมีให้ครบๆนะครับ สภาพสวยงามนะครับแหนบนะครับ ตัวนี้แหนบ5ลูกหมากเดิมนะครับ ใครหากระบะพร้อมใช้นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ 389,000ครับ ซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ แต่ว่าถ้าบางคนแบบว่าอยากจะได้กระบะที่ถ้าไม่ใช่อีซูซุล่ะมีไหมมีนะครับ มีรีโวนะครับ ปี 18 ปี 19 นะครับ ราคาอยู่ประมาณ 389,000 399,000 หรือ 379,000 ก็มีให้เหมือนกัน แต่ไมล์ก็จะเยอะกว่านี้หน่อยนะครับเป้ก็มีให้เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวบันไดข้างบันไดเหยียบนะครับ ตัวนี้เป็นบันไดข้างตัวเดิมนะครับ จะเป็นสี two-tone นะครับ มีเรื่องของตัวกันลื่นมาให้ครบๆแล้วนะครับกันลื่นมีมาให้ครบนะครับ ยาง ของ Bridgestone นะครับ ยาง Bridgestone ขอบ 16 นะครับ ตั้งศูนย์สองล้อเรียบร้อยนะครับ มีกันโคลนมาให้ด้วยนะครับ มีเมทัลลิกกันโคลนมาให้ด้วยนะครับ สภาพครบเลยนะครับ ครบๆพร้อมๆแบบนี้นะครับ ส่วนตัวฟิล์มกรองแสงต่างๆ ก็ติดมาให้ครบแล้วนะครับ เช่นกันนะ ติดมาให้ครบแล้วซ้ายและขวานะครับ เดี๋ยวคราวนี้อย่ามาดูกันออปชันด้านในนะครับแอร์แบ็กมีให้ครบซ้ายขวานะครับ มีให้ครบซ้ายขวานะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ รถเนี่ยก็ผู้ครอบครองล่าสุดก็คือ บุคคลเนาะบุคคลนะครับ ภาษีปีละ 1,050 บาทถูกๆเลยนะ ถูกมากนะครับยังว่าถูกมากนะครับภาษีพรบไม่มีขาดนะครับก็โอนมานะครับรถคันนี้ก็คือ รถขายนะครับขายนะ รถขายนะครับ สภาพสวยเดิมแบบนี้นะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของตัวออปชันนะครับ ออปชันที่ได้พวกนี้ก็จะมีพวกกล้องนะครับกล้องเกียร์ ระบบไฟลงไฟเลี้ยวนะครับเครื่องเสียงต่างๆเรามาดูกันด้านในนะครับเปิดดูด้านในนะครับรถคันนี้มีคลัตช์นะเป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับมีเบรกมีคลัตช์คันเร่งแล้วก็ตัวล็อกเทคให้นะครับเปิดฝาหน้ามีให้เดี๋ยวพาไปดูปุ่มเปิดฝาหน้าด้วยนะครับกระบะดีเซลนะครับกระบะดีเซลนะครับคันนี้ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ ตอนนี้กุญแจถ่านอ่อนนะครับต้องกุญแจไปใกล้ๆนะครับแล้วก็กดสตาร์ทนะครับนี่แบบนี้นะครับ ก็ไปใกล้นะครับ แล้วกดสตาร์ท มา คราวนี้เดี๋ยวเริ่มดูกันนะครับ เหยียบคลัตช์สตาร์ทแล้วนะครับจอนะครับตรงนี้นะครับจะได้จอขนาดประมาณ7นิ้วเนาะจอใหญ่ๆแบบนี้ touch screen ได้นะครับมี FM AM ให้นะครับ D CD USB Audio นะครับมีให้ครบเลยนะครับแล้วก็ ในเรื่องของ ตัว เมนู display ต่างๆนะครับนี่มีครบ media ก็มี touch screen ได้ไหมครับ FM นี่ครับเลือกได้หมดเลยนะครับ Audio สภาพสวยเดิม นะครับ จอต่างๆซิกได้นะครับซิกได้นะ push start ได้มาแล้วครบป้ายประวัติศูนย์เข้าศูนย์ยังอยู่เลยเห็นไหมครับนี่ เข้าศูนย์มาแล้วนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะเปลี่ยนเรียบร้อย ก็เช็คระยะมาเรียบร้อยนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ของเหลวเปลี่ยนมาแล้วครบนะ แอร์เป็นอนาล็อกนะครับอนาล็อกนะครับช่อง USB AUX ก็มีให้ครบนะครับระบบไฟฟ้าและหมอกมีครบเช่นกันเกียร์ manual 6 speed นะครับ สวยเดิมเงางามนะครับ คอนโซลตรงกลางนะครับตรงนี้นะครับ เนี่ยข้อเสียของตัวเนี่ยครับ D-Max นะมันจะเปิดยากหน่อยนะครับมันจะเปิดยากหน่อยตรงนี้นะครับ เรามันเดี๋ยวแก้ให้นะครับตรงนี้กิฟเนาะกิฟมันแน่นไปนะครับนี่ก็มีปุ่มเปิดเก็บมือถือตรงนี้ได้นะครับก็เก็บล็อกนี้ครบเลยนะครับ กระจกหน้าเดิมๆไม่แตกไม่ร้าวไฟดาวไลท์ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับสภาพด้านในยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะครับยังใหม่เอี่ยมเลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของห้องเครื่องบ้างเป็นยังไงไปดูครับมานะครับกระบะดีเซลนะครับดีเซลนะครับไปน้ำมันนะครับการคิดน้ำมันอยู่ประมาณนะครับคันนี้เครื่อง 1.9 นะอยู่ประมาณ15 กิโลลิตร ฝาเดิมแท้นะครับฝาเดิมแท้สติ๊กเกอร์ต่างๆเดิมๆนะครับ ตัวเครื่องนะนี่ครับจะมีบอกว่าการดูแลการบำรุงรักษาของเครื่องนะครับ แบบนี้ถ้ามีบอกแบบนี้นะครับก็คือนะครับฝาเดิมแน่นอนนะครับ ฝาเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะนี่ครับซีลเดิมแท้นะครับ ซีลเดิมแท้นะครับ บอกเลยเป้เป็นช่างนะครับขับแล้วมาขายรถเนาะ ดังนั้นหลอกไม่ได้นะครับ เราตรวจเป็นเราดูรถเป็นนะครับแผ่นเพจอยู่ครบแบบนี้เลขเฟรมต่างๆ อยู่ครบนะครับ สวยเดิมนะครับ แบตเตอรี่ยังใหม่กริบเลยนะครับแบตเตอรี่ยังใหม่อยู่นะครับคานหน้าโครงสร้างนี่ครับเดิมนะครับ มน้ำต่างๆสภาพเดิมเลยนะครับโครงสร้างสวยเดิมเงางามนะครับ ซีลเดิมฝาเดิมแบบนี้นะครับคันนี้ใครสนใจนะครับ add ไลน์หาเป้โทรหาเป้นะครับ 0947894848 ลูกค้าคนไหนที่หากระบะนะครับ Smart Cab ยกสูงตัวท็อปตัว Z นะครับค่ายอีซูซุนะครับ 1.9 คันนี้นะครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับ ตัว X Series ด้วย สวยงามน่าใช้เกียร์ manual 389,000 เท่านั้นนะครับ ซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ เรียกว่ามีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับ ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ เราขายรถมาตรฐานเกรด A นะครับ เป้เพชรยนต์นะครับ ขายกระบะมือ 2 เท่านั้นนะครับ อยากได้กระบะนึกถึงเป้ได้เลยนะครับหยิบมือถือโทรหาเป้เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ 094 789 4848 วันนี้ฝากไว้ด้วยสำหรับกระบะมือ 2 เกรด A นะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมนะครับ รับสายวางสายอย่าลืมโทรมาหาเป้นะครับ วันนี้ก็ฝากมาด้วยสำหรับกระบะสวยแบบนี้นะครับผม สวัสดีครับ